ดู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 ไป นี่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  โอ้ ตัดไปตัดไปเหี้ยจอกตัด
Blocking sight. I gotta wait.
จะดูแรงเหรอ จะดีเหรอครับ เดี๋ยวจะตื่นเต้นเอานะ จะดูแรงกันเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะโชว์เท่าไหร่นะ เบื่อจริงๆเลย ชอบให้ ทำอะไรโชว์อยู่เรื่อย มันน่าเบื่อบางทีอะ เดี๋ยวพี่โชว์แล้วน้อง เอ้ยอันนี้มีอะไรน่าซื้อไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่เติมละเกมอะเบื่อละ เกมนรกชาติหมา เฮ้ยมันหาห้องนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันไม่มีคนเล่นแล้วเหรอเนี่ยเกมเนี้ยหรือว่ายังไงเนี่ย เอ้ยเนาะ ต้องมานั่งรออีกเนาะ คนมันมีไฟเนี่ยมันยังไงเนี่ย เบื่อแรงเยอะมันเป็นอย่างนี้แหละมันหาห้องไม่ค่อยเจอ เออ อันนี้คืออะไรเนี่ย
Match found.
เจอละ มีแรงเดียวกันเจอกันสักที เบื่อว่ะ พูดแล้วก็เซ็ง เป็นแบบนี้ตลอดเลย
Deathmatch. Warm up.
อ้าว ตกใจเลยสัตว์ เฮ้ย อ่ะหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย พี่ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ เฮ้ยอ่ะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ทางพี่ละน้อง อันนี้คือพี่โชว์โชว์ใครขำไม่เฉย ที่จริงมันไม่ใช่แบบนั้น เอออ่ะ เอ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เอาเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย อายเขาไหมเนี่ยน้อง ทำดีๆดิไม่ใช่
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
Fight!
Together!
เป็นแมปเฮียนี่มันไปไหนวะลืมแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ดิผมเล่นทุกวันผมเป็นโปรไง เนี่ยยิงแบบไม่เห็นคนอะงงปะ
Out of here.
ไม่ต้องตื่นเต้นน้องพี่ทำประจำ ไม่ใช่ละ ฮึบฮึบ ปั๊บอ่า ปั๊บอ่า ปั๊บ เฮ้ยเมาส์มันเป็นอะไรวะเมาส์ไม่ดีเนี่ย เฮ้ยเมาส์เป็นอะไรเนี่ยเมาส์เฮ้ยน้อง เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเมาส์มันไม่เข้าหัวเลยอะทำไมมันลงอย่างเดียวเลยอะ เนี่ยเป็นอีกแล้ว เบื่อว่ะ โอ้โห เนี่ยเห็นว่าพอเมาส์มันดีมันก็เป็นแบบนี้แหละ นี่เข้าหัว มีดเฮ้ย เลือด เฮ้ยมันไม่เข้าหัวเลยเนี่ย โอ้เฮ้ยเป้ามันอยู่ตรงไหนอะมันยิงโดนเป้าแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะเนี่ย เกมมันบั๊กเนี่ย เฮ้ยปืนปืนมันไม่ดีแล้วอันนี้ผมว่าปืนมันไม่ดีแล้วล่ะ นี่ อะ
At ease, soldier.
โดนดิโดนดิโดนดิ โดนดิ โดนดิ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยไอ้เหี้ย แค่นั้นเองน้องมันไม่มีอะไรเยอะเลยไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยมึงจะมาไหนเนี่ย
See ya.
เอาเลือด เนี่ยพอผมเอาจริงก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมันเป็นตลอดทำไมเรื่องนี้เนี่ย ดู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  โอ้ เฮ้ย พี่ว่ามันแปลกๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยเกมวาโลที่ผมเล่นที่ผมรักเคย นี่ไง
Down and out.
นี่ไง โอ้ นี่ไง นี่ไง
Ten kills remaining.
Now we're cooking.
เออเอ๊บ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 เอา ย่อหลบไม่ได้วะที่เนี้ย ล็อกเป้าหมาย โอ้
Five kills remaining.
Fires out.
เฮ้ยยิงได้ยี่สิบเอ็ดตัวเลยนะ
Fires out.
โอ้ย
One kill remaining.
โหดไหม อยู่แล้วครับไม่ต้องตื่นเต้น เป็นไง ยิงกี่ตัว ยิงไปยี่สิบสี่ตัว ถือว่าเกินครึ่ง สำหรับแมตช์แรก เปิดยังเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยเปิดกี่โมง เปิดแล้วเหรอ จริงเหรอ ใช่อ๋อ ยังไม่เปิดนะครับผม มันนานเกินเนี่ย ยังไงเออ
Match found.
ถ้าเปิดมาน่าจะแบบ เอาอะไรเจ็ดลังสิตอยู่นี่เนี่ยเจ็ดลังสิตเขานั่งอยู่นี่เนี่ยเฮ้ยขอเจ็ดดิ
Just take a seat. I got this.
ตัวนี้ยังโหดอยู่นะ ตาหน้า เฮ้ยเลือกที่เหอะน้องโหเองเล่นกับพวก pro player เองก็เร็วหน่อยวะเองจะลีลาโอเอทำไมเนี่ยเอ้ยอันนี้ตัวใหม่เหรอ เฮ้ยโมโหโมโหน้องเอารหัสป่ะน้อง โมโหเอารหัสป่ะน้อง อ่าไปกดป่ะ น้องเฮ้ยไม่ใช่น้องไม่ที่เองเคยขอพี่เล่นไงแต่ว่าพี่ไม่ได้ให้เองไงใช่ป่ะล่ะเพราะปกติพี่เล่นเองไง
Match found.
พี่ขึ้นพวก Radiant อะชิวๆอะ Immortal อะไรเงี้ย อ่าโดนกูแค่นั้นแหละ
Go. Let's go.
ฮึม ฮึม สวัสดีครับน้องชาย ดูเจ็ตลังสิตไว้นะ ใช่น้อง เดี๋ยว มึงทัก Discord พี่มาก็ได้ เอ้ยไม่ต้อง Discord เอา มึงทักพี่มาในเกมอะเอ้ยกูให้รหัสมึงที่ไหนวะตอนนั้นอะ ที เอส ก็ได้ เออเดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวเข้า ที เอส สัก ที เอส นึงอะ ผมทักไปสองปีใช่เหรอวะ <laughs> ใช่เหรอน้อง ธรรมดาสาวทักพี่มาเยอะจัดอะน้องเหี้ยเบื่อความหล่อเลยเหมือนกันบางทีก็อยากขี้เหร่ไหมเหี้ยพยายามบอกแม่แล้วว่าขอขี้เหร่หน่อยเฮ้ยวันเนี้ย ตื่นมาแม่งหล่อตลอดเลยนอนต่อก็ไม่ยังไม่หายหล่อขนาดนอนต่อนะ อันนี้คือนอนต่อเลยคือยังไม่หายหล่อเลยเนี่ยเหี้ยเบื่อชิบหาย คุยกันอะไรวะ Hello my friend Hello Yo Hello Hello Hello
Yo
Yeah
you you play Jett
Yeah
Reloading.
Yo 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 yo
but I M V P นะ
Launching smoke.
สิบสาม
ดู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 ปานวาลีอ้า
Beacon here. Smoke's down.
ดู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 ไป หืม เฮ้ยมันโปรปะวะเนี่ยยังไงเนี่ยเอ้ย ไอ้เฮียนี่ดักยิงกูอย่างเดียวเลยเนี่ย
Reloading.
กูทำอะไรกูทำอะไรอ่ะเฮ้ย
Dropping smoke.
มันแปลว่าอะไรเนี่ย แค่นั้นน้อง
Grounded. Here.
ตาย พี่กำหนดชะตากรรมมันไว้หมดแล้วน้อง เห็นปะ เห็นปะ
One down.
เก็บปืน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  ไปไหนไป เอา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  อะไรเอาปืนไปทำไมเนี่ยเอา
Three. I gotta wait.
โอ้
Reloading.
Get out of my way!
เฮ้ยมึงกากเกินน้อง ทำอะไรเนี่ยอีรั่ว อีปิงตองเอ้ยเฮีย กากก็กาก เฮ้ย ปืนเปลี่ยนภาษาอีกโอ้ชีวิต เฮ้ยมึงไม่มึงไม่สไลด์ออกมาแบบ มันไม่เอาอะไรเลยหรือไงวะเนี่ย
คมจริงยิงโดนหัวเข่าตลอดเลย
Blocking sight. Blocking sight. Satchel out.
Joke's over! You're dead!
Reloading.
นี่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 
Bomb buddy out.
โอ้ มันมีได้ไงวะ
Three.
ชีวิตมันดูลำบากเนาะเล่นเกมเฮียเนี่ย
Stim beacon down.
ยังไงเนี่ย ตายตัดตายตัดมาเฮียจอกตัด
Blocking sight. I gotta wait. Here comes the party!
ว้าย
Four.
ว้าย
Yikes.
เจสรังสิตถ้ายิงคมเหมือนบิดตอนนี้คงเป็นโปรเพลเยอร์
จริงๆครับจริงครับอันนี้เห็นด้วยนะ
Night night.
Three.
อะไรอ่ะ โอ้โห มันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
Have one of these.
That's three.
I shot somebody. Reloading.
And four. Open up the sky.
อ้าวทำไมไม่ปิดวะ
Ugh.
จะเอ๋อ้า
Grounded.
มันเกมมันแบบ ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะคือมันไม่ใช่แนวอ่ะเอาตรงอ่ะเอ้ย น้องเอาไปเล่นเถอะ เดี๋ยว